ความน่าตลกก็คือว่าเรื่องเปิดด่านเนี่ยนะ พอเราโหวตคุณอนุทินพรรคส้มโหวตคุณอนุทินได้เป็นนายกแล้วเนี่ย
อืม อืม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
ให้สัมภาษณ์ออกสื่อหรือว่าเป็นการโยนหินถามทางเนี่ย
อืม
บอกว่า อาจจะมีการพิจารณาเรื่องการเปิดด่าน
อืม
เนื่องจากมีประเทศที่3เนี่ยเริ่มร้องเรียกร้อง
ร้องขอ
ร้องขอมาซึ่ง
ซึ่งต่อมารู้ว่าเป็นญี่ปุ่นจีนไต้หวัน
ใช่ พวกนี้
ประมาณนี้
ปรากฏว่า
แต่ทัวร์ก็ไปลง
มาเลเซีย
ทัวร์ก็ไปลง
สถานทูตญี่ปุ่น
ทุกสถานทูตที่ร้องขอและทัวร์ลง คุณพลเอกณัฐพล
นะ
ณัฐพล
อืม
นั่นแหละ ทีนี้ความน่าตลกอีกอันนึงก็คือ แม่ทัพภาค2บิ๊กกุ้ง สวนบอกว่าจะเปิดด่านนี้ดูให้ดีนะเพราะว่า
ท่านจอมพลกุ้งอะนะท่านจอมทัพกุ้ง
เป็นแม่ทัพภาค2นะ และไอ้คนที่พูดคนแรกคือเป็นผู้บังคับบัญชาที่เป็นระดับรัฐมนตรีนะแม่ทัพภาค2สวนรัฐมนตรีว่า
อืม อืม
จะเปิดด่านคิดดูให้ดีเพราะจะทำให้กัมพูชาเข้มแข็งขึ้นและมาทำร้าย ทหารไทย โอเคโจทย์เป็นอย่างนี้
ท่าน
ความน่าตกใจสำหรับผมอีกอันนึงก็คือที่เกริ่นไว้ตอนแรกก็คือสสพรรคประชาชน
จอม อืม
ก็บอกว่าคือซึ่งเป็นเรื่องดีนะไม่ใช่ไม่ดี
อืม
บอกงี้ก่อนเขาก็ออกมาสนับสนุนแล้วก็ พูดในลักษณะที่ว่าก็เข้าใจคนชายแดนว่ามันทำมาค้าขายไม่ได้มันเศรษฐกิจ
อืม
ต้องเปิดด่าน
มันแห้ง ยังไงก็ต้องเปิด
อืม อืม
คือมาทำหล่อ
อืม
ว่างั้นแล้วมาเปิดด่านฉันยอมทัวร์ลงฉันยืนยันหลักการมั่นว่าเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของคนชายแดนเป็นเรื่องต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน
อืม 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 อืม
อะไรเงี้ยไม่เอาสงครามคืออยากจะฟอกขาวตัวเองอ่ะนี่มึงไม่อยากจะพูด
ไม่ได้
ทั้งที่เมื่อเดือนพฤษภาคม
พูดไปแล้ว
2568 ใครกันที่โพสต์ Facebook ชมแม่ทัพและด่ารัฐบาลเพื่อไทย
ใช่ครับ
จำได้นะฮะ
จำตัวเองได้ปะวะ
เพื่อไทยแม่งคนช้ำประจำซอยจริงๆ
ไม่แต่เรื่องนี้ผมแค้นผมแบบ ไม่เคยแค้นอะไรเท่านี้เลย
ใช่ใช่ใช่โกรธจริงโกรธจริงตอนนั้นพวกมึงปั่นกระแสข้างชาติมาจนกระทั่งเลยเถิดบานปลายจนกระทั่งนายกถูกปลดมีปัญหากับระบอบประชาธิปไตยจนกระทั่งพวกมึงเองก็ลำบากที่ต้องไปเลือกภูมิใจไทย ดันวันนี้กะจะมาเปิดด่านรอไอ้เหี้ยมึงทำลายคนไปตั้งเท่าไหร่
อืม อืม
เยอะแยะมากมาย
มีกี่ครอบครัวรายได้ลดลงขนาดไหน
ประเทศนี้คนหล่อเยอะเนาะ
แล้วมูลค่าบอกเลยว่าไทยเสียหายมากกว่ากัมพูชามึงอย่าคิดว่าเขาคือเพียงแต่ประเทศไทยเศรษฐกิจมันใหญ่
อืม
มันโดนเรื่องชายแดนไปอ่ะมันก็เหมือนกับแขนบาดเจ็บอ่ะ
วัน
อืม
ใช่ไหม
ก่อน
ของเขาเนี่ยเสียหายเล็กน้อยแต่เขาเป็นประเทศเล็กเขาก็เลยเป็นดูเสียหายใหญ่แต่บอกเลยว่าเราได้เกินดุล
อืม วัน
อืม
50,000 ล้านต่อปี
ก่อน ผมอธิบายเรื่องตัวเลข
ใช่
เปิดด่านไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆเนาะตลอด3ปีที่ผ่านมาเนี่ยการค้าไทยกัมพูชาเนี่ยเฉลี่ยปีละ
ผมก๊อปของคุณมาอยู่ ล้านบาท
339,000 ล้านบาท
อือฮึ
ไทยส่งออกเนี่ย 292,000 ล้านบาท นำเข้า 47,000 ล้านบาทชัดเจนว่ากัมพูชายังพึ่งสินค้าไทยสูงมากโดยเฉพาะ7เดือนแรกของปี 2568 การค้ารวมกันเนี่ยประมาณ 231,000 ล้านบาท โต 6.63% แต่พอเดือนกรกฎาคมการค้าร่วงเหลือ 376 ล้านบาท
อืม
หายไปเกือบ 97% เพราะปิดด่าน
อืม
ส่วนมูลค่าการค้าชายแดนมกราถึงกรกฎาคมอยู่ที่ 92,006 ล้านบาท ลดลง 9.5% ไทยส่งออก 72,409 ล้านบาท นำเข้า 19,597 ล้านบาท
อืม
ตัวเลขที่หายไปก็คือภาษีที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศนั่นเอง
อืม อืม อืมอืม
เฉพาะการจัดซื้ออาวุธจากอเมริกาในช่วงปี
อันเนี้ย
63-67 เนี่ย เฉพาะอเมริกานะ ไทยเนี่ยซื้ออาวุธเนี่ยปาเข้าไป 180,000 ล้านบาท
อืม
ไอ้เงินส่วนหนึ่งที่ซื้ออาวุธพวกนี้ก็มาจากการค้าชายแดน
โยงยังไงวะ อ่าก็คือภาษี อือฮึ
เขาคงไม่เอาเงินพ่อเงินแม่ใครไปซื้อหรอก
เฮ้ยเราชนะด้วย F16 นะ
แล้ว
เงินมูลค่าเนี้ยถ้าไม่สามารถซื้อ
แต่เราเอา
F16 ได้เราไม่มีสิทธิชนะนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ถูกไหม
ใช่
ใช่
ไอ้เงินที่จากการเปิดด่านชายแดนเก็บภาษี การค้ารายได้ต่างๆ
ไม่ประเด็น
ไม่คือโอเคกู
ทั้ง ทุกฝั่ง
ส้มเขาก็บอกเขาเชียร์เปิดด่านกูสงสัยแค่ว่าทำไม
ไม่พูดตั้งแต่แรกว่ะ
ถึง ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกกับสองก็คือว่าแล้วทำไมคนไทยถึงเชียร์ปิดด่านวะ
เพราะเกลียดเพื่อไทย
ไม่เกลียด
ไม่เกี่ยวหรอกไม่
แค่นั้นเลย
ไม่ได้เกลียดเพื่อไทย
เลยกูว่ามันมายาคติมันไปบ้าบุญสินเกินไป
ตอนนี้เพื่อไทยไม่อยู่แล้ว
ไม่หมายถึงณเวลานั้นน่ะที่ไม่พูดเชียร์เปิดด่านเพราะเกลียดเพื่อไทยอยู่
แล้วอนุ เดี๋ยว ผีข้างชาติเมื่อถูกปลุกขึ้นมาแล้วไม่มีใครเอามันลงได้
ใช่
ก็
แม้แต่อนุทินเองวันนี้คุณก็น่าจะรู้ว่ามันกระทบเศรษฐกิจขนาดไหนใจ
ก็ยังถอยเลย
ใช่
คุณลึกๆคุณก็อยากจะเปิด
อยากเปิดแหม
แต่พอแม่ทัพภาคหนึ่งโดนทัวร์ลงคุณก็หงอ
อืม
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ใช่
คือจริงๆอ่ะเรื่องนี้ต้องย้ายแม่ทัพภาคสองแต่เอาละเหลือ14วันให้เขาอยู่ไปเถอะ
อืม
จะได้ไม่ต้องขัดแย้งอะไรกันก็ว่ากันไปแต่
ทนให้บ้าไม้ไป
ไม่ได้อยู่ดีมึงก็อยากจะเป็นรัฐอิสระไปทำโดน 30,000 ล้านอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืม
ก็โดนแม่ทัพภาคหนึ่งเบรกใช่ไหมโดนอะไรเงี้ยคือไม่ได้แหลมเกินไปแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์พูดจริงเลยปิดด่านเท่ากับขายชาติจะพูดอย่างนี้ก็ได้
อืม ใช่
อืม
ใช่ป่ะมันทำ
รักชาติไม่จริง
ใช่
ไม่ได้รักชาติจริง นะจ๊ะเอ๋
ทีนี้
อืม
ใช่ผมมาเสนอ กับสื่อ
อืม
ว่าไม่ต้องไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีคลังเงา ว่าที่นายกรัฐมนตรีตัวจริงที่อะไรอ่ะเจ๊เอ๋
อืม
ไม่ต้องไปสัมภาษณ์ วันนี้สื่อ
ไม่ได้เพราะว่าจะไม่มี engagement สื่อจะเอาอะไรแดก
ไม่ได้เรื่องนี้แม่งเดิมพันกับผู้คน
แล้วสื่อไม่รักชาติเหรอ
ไม่รักจะเอาเงิน
คิดร้าย
หยุดเคาะ
แดก จะเอาเงินแดกข้าว
หยุด
ไม่รักรสชาติ
ผมเสนอนะคนที่ทำสื่อนะ วันนี้ลงไปที่ชายแดนเลย
อืม
ไปที่ในพื้นที่ที่เขาอยู่กันแบบแนวตะเข็บชายแดนที่เขาอยู่กับศูนย์การค้าตรงด่านที่เขาปิด
อืม
แล้วไปถามชาวบ้านดีว่าจินตนาการในหัวเขาอะเขาอยากจะอยู่ร่วมกับกัมพูชาอย่างไง
อืม
เขาอยากจะเป็นแบบเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
อืม
ปาเลสไตน์อิสราเอลไหมหรือเขาอยากจะอยู่ยังไงมึงไปถามคนในพื้นที่
หรือ เขาไม่ถามจะถามทำไมเขาถามเจ๊เอ๋เพราะเจ๊เอ๋ก็อยู่ในพื้นที่
อยู่หาแล้ว
พื้นที่เหี้ยอะไร
อยู่ไงอยู่ตอนเวลาถือโทรโข่งไง
ไม่ได้แต่คือมึงรักชาติให้เป็นมึงอย่าไปอะไรคือมึงจะไปอะไรคือยังไงมึงก็ย้ายกันหนีกันไม่ได้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้ว
เขาจะยกประเทศ
ความกูจะบอกเลยว่าเดี๋ยวนะความเสียหายไม่ได้เท่ากับนพเก้าพูดแค่นั้นจะบอกให้ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีเงินซื้อ
กัมพูชาไปอยู่อ่าวไทยแล้ว อืม อืม
F16 ที่เราเอาชนะเขาได้เนี่ย
อืม อืม
เราจะเสียหายมากกว่านั้นตรงที่ญี่ปุ่นเขามา
อืม
ที่จีนเขามาที่ไต้หวันเขามาเนี่ย
อืม
อันเนี้ยมันจะเสียเรื่องการลงทุนด้วยพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ย
ใช่
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปลงทุนตรงชายแดนเขาก็ซื้อสินค้าวัตถุดิบทั้งหมดไปผลิตเพราะใช้แรงงานจากกัมพูชา
อืม อืม ใช่
มันเขาได้ประโยชน์ญี่ปุ่นคือเขาก็ลดต้นทุนด้านค่าแรงเพราะคนไทยไม่มีแรงงานเขาจะใช้แรงงานตรงนู้น
อืม ใช่
แล้วก็ใช้วัตถุดิบของไทย
ไทย
มันจะมีมูลค่ามากกว่าอีกเยอะแล้วคราวนี้เมื่อ Thailand Plus หรือหมายถึงว่าการลงทุนข้ามชายแดนมันเกิดขึ้นไม่ได้ประเทศไทยก็จะไม่
มันก็จะเป็น Thailand Plus ไง
เป็นฮับ
ใช่
ไม่เป็นฮับเขาก็จะไปทางอื่น
อืม
ใช่
มึงขายชาติมึงเชื่อกูการที่มึงบอกให้ปิดด่านนะมึงขายชาติ
อืม ก็คือสรุปได้เลยว่าพวกมึงเลิกโง่กันได้แล้ว
เอ้ยอย่าไปด่าเขาอย่างนั้น
เออ
ให้ใช้คำอ้อมๆมึงไปเรียนกับพี่เอกไป
คือชาติปัจจุบันเนี่ยครับ มันไม่ใช่มิติของแลนด์ล็อก
กูจะ
ไม่ใช่มิติของแผ่นดินแล้ว
เอาเงินจากกำไรชายแดนมาซื้อ F16
แต่ชาติในปัจจุบันเนี่ย
เออ ต้องขายไอเดียแบบนี้ใช่ไหม
คือสันติภาพแล้วสันติภาพก็คือเครื่องมือทางเศรษฐกิจ คือเมื่อคุณทำให้มันอยู่ร่วมกันได้การค้าขายร่วมกันได้ซึ่ง
กูชนะกัมพูชาไม่ใช่เพราะบุญสินใบบรรยายที่เกษตรกูชนะกัมพูชาเพราะ
เออ
F16
มีตังค์ซื้อ M16
เออแล้วเงินที่ซื้อ F16 ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการเก็บภาษ
เฮ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวพูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก็โดนตีอีกว่า
ีตามชายแดน อืม
ไม่สนับสนุนการปฏิรูปกองทัพ
อืม
มึงไม่มีที่พึ่งมึงอยากมีคนฮีโร่มึงไม่ได้อยากจะชนะกัมพูชามึงไปเชิดชูบุญสินเนี่ยมึงอยากมีฮีโร่ในใจแค่นั้น
อืม
ฮีโร่ฮีโร่
มึงมาจากปมมึงเหงา
ไม่ใช่คำว่าโก้ฮีโร่ฮีโร่
เลิกเกลียดทักษิณจนปัญญาอ่อนกันได้แล้วจริงๆไม่คือจริงๆคือ
โอ้ยคุณไปด่าเขาแรงขนาดนั้น
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะ
ไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณเชื่อกูไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณ
ไม่ไว้ใจเพื่อไทยบริหารประเทศ
ผมไม่ให้ออกรายการนะ สัปดาห์หน้าถ้ายังด่าคนดูอ่ะ
มีปัญหานู่นนั่นนี่เลยทำให้ลามมาถึงเรื่องแบบ
ไม่เกี่ยวกับทักษิณเลยไม่เกี่ยว
พอเขาจะไปเจรจามันก็จะทำให้เดี๋ยวทักษิณจะได้ประโยชน์เดี๋ยวจะนู่นจะนี่ใช่ไหม
ไม่อันนั้นมันคนโยงทั่วไปหลักๆก็คือเป็นเรื่องข้างชาติมันเป็นเรื่องกลัวว่ากัมพูชาจะเข้มแข็ง
พี่เชื่อผมเถอะว่ามันผสมเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
สังคมไทยเนี่ยเราต่างเกิดและเติบโตมาอย่างดีเรารู้ว่าคนไทยสามารถนำ conspiracy 500 เรื่องมาอยู่ในหนึ่งเรื่องเดียวกันได้
คือผมพูดอ่ะ ผมรู้ว่าเดี๋ยวทัวร์จะลง
ลงแน่นอน
เชิญเลยครับ
แน่นอน
ลงที่ไอ้นบ
ไป Facebook ผมเลยนพเก้าคงสุวรรณ
เฮ้ย
เชิญเลย
เฮ้ยมันโดนมาหลายรอบแล้วนะทัวร์ข้างชาติอ่ะ
ชูวัฒน์เลิศจิร ไม่คือ
เฮ้ยแต่ว่า
ไอเรื่องที่ผมบอกตัวเลขทางเศรษฐกิจอ่ะผมถึงขนาดต้องปิดคอมเมนต์เลยนะ
เหรอ
คือเอาคอมเมนต์เฉพาะเพื่อนกับผู้ติดตามหนาแน่นเพราะไม่งั้น
ไม่หรอก ค่อย ไม่ ไม่ใช่คือปัญหา
ทัวร์จะลงเหมือนอาจารย์พวงทอง
มึงต้องไม่มึงต้องชี้แจงดีๆมึงไปด่าเขาปัญญาอ่อนเขายิ่งดื้อ
เพราะอาจารย์พวงทองเจอทัวร์ลงแล้ว
ใช่
เขาต้องชี้แจงดีๆว่ามึงอะขายชาติ
ใช่
อืม
หนักกว่าเดิมเลยเฮ้ยแต่ละคน
อืม อืม
อย่ามาลงที่กูแล้วกันทัวร์ไม่เกี่ยว
คือจริงๆมันไม่มี
คนนี้ใช่ชื่อทวีศักดิ์เกิดโภคาครับ
เอา งี้มันไม่มีใครขายชาติและไม่มีใครซื้อชาติหรอกมันไม่มี
คือ ผมคิดว่าต้องรักชาติให้ถูกอ่ะ
ใช่
รักชาติให้เป็น
มันเป็นเรื่องที่
อืม
การค้าไปมามนุษย์ สองชาติมันก็เป็นมนุษย์เท่าๆกันนี่แหละเขาก็มาสร้างผลผลิตให้ประเทศไทยสร้างรายได้ให้ประเทศไทยเราก็ไปลงทุนกับเขามันมีประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ใช่
อืม
อันนี้ต้องค่อยๆคิด
อืมอืม
อย่าไปคลั่งชาติคือรู้ว่าไม่มีฮีโร่ไม่มีคนเชิดชูในใจรู้สภาพแบบนั้นน่ะรู้แต่ว่านั่นไม่ใช่ทางที่ถูก
อืม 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 อืม
ไม่มีขอนไม้ให้เกาะกลางบึงเหรอ
ชาติเราจะยิ่งใหญ่ได้ถ้าชาติเราเป็นฮับและประเทศอื่นมาเกาะฮับซึ่งคือประเทศของเราครับ
ใช่ครับผม
ตราบใดที่เราทำให้ชาติเราเป็นฮับได้ ชายแดนสามารถมาเกาะเราได้ผ่านการเปิดชายแดนทั้งกัมพูชา พม่าลาว แม้กระทั่งมาเลเซียสามารถดูดมาให้เราเป็นฮับได้
อืม อืม
ก็ส่วน
ในตะเข็บชายแดน ประเทศเราก็จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรครับ
ส้มจะฟอกขาวกลายเป็นพวกรักชาติแบบมีสติก็ทันไม่ทันก็ให้ผู้ชมพิจารณาเอง
อืม
ผมคิดว่าเขาฟอกได้แต่ผมไม่ลืม
ทำทัน
จะอีก1 ปี2 ปี3 ปีหรืออีก10 ปีข้างหน้าผมก็ไม่ลืม
แค้นเนาะ แค้นเนาะแค้น
ใช่แค้นจริงแค่นี้ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ทำให้โดยส่วนตัวกูแตกหักกับส้มเลย
สำหรับผมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มึงคือเอาชาติมาเดิมพันนะ
ไม่
มันไม่ใช่ขายชาตินะแต่ว่าสิ่งที่มึงทำเพื่อที่จะล้มชินวัตรเนี่ย
อืม
มึง ไหลไปกับกระแสข้างชาติมึงคือมึงทำอะไรอยู่วะ
ใช่มึงมีสมศักดิ์เจียมอยู่ข้างมึงเรื่องนี้
ถ้า ไม่ ถ้าถามผมนะ
<laughs> แต่เรื่องอื่นไม่อยู่นะ
ถ้าถามผมนะผมไม่แปลกใจเพราะเขาคือคนเดิมคนเดียวกันกับที่อาจจะไปเคยฟังรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ที่สวนลุมพินี
ผมไม่รู้อันนั้นผมไม่รู้
ถ้ามึงมองแบบนั้นเนี่ยมึงกำลังคิดเข้าข้างส้มซึ่งก็เป็นดีส้มพยายามดึงให้พวกนี้ที่เคยปานก็คงเป็นเจ๊เอ๋แบบหนึ่งอ่ะ
เออ
เออ
นึกออกป่ะ
อืม
เออ
กลายมาเป็นคนที่พอจะมีสติกับเขา
เออ
อืม
อันนี้เป็นประโยชน์ของพรรคส้มอยู่
ใช่ก็คือเขาก็เป็นคนดีคนเดิมในช่วงรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ครับ
อืม ครับผม
อืม
อ่ะพอ
อืม
พอ
นะครับสำนักข่าวราษฎรนะครับติดตามรายการเราได้ในทุกวันพุธ
ครับ
วันนี้
ขอบคุณผู้ชมทั้ง
ไม่มีอะไรมาขายใช่ไหม
ไม่มี
140,000 กว่าคนนะครับ
ครับ ก็
เยอะเลย
ครับ
ฝากกดแชร์ทิ้งไว้ด้วยนะครับ
ครับ
กล้าแชร์กันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนกล้าแชร์กัน
ครับ
หึจริงเหรอ
มันก็ดูแบบรายการ หยาบคายแบบไอ้นพเก้าคงสุวรรณ
อ๋อ โหเห็นหน้าไอ้นพเขาก็กดปิดแล้ว
นกก็เลยหนีเลย
เฮ้ย
ใครมาวะ
แต่ช่องนพเก้าก็มีคนดูเยอะนะฮะช่องชูวัฒน์ก็เริ่มมีคนดูเยอะแล้วเดี๋ยวครบพันเมื่อไหร่มันจะเปิดรับรายได้แล้ว
อ่า
ครับ
นะครับ
รับ เดี๋ยววันนี้มี ขอ
ว้าว
ประกาศรายนามผู้ใจบุญนะครับ
มีใครอ่ะ
คุณ โอ้เยอะครับวันนี้
คุณ ณัชนก
ครับณัชนก
รัชนกเหรอ
ครับ
ณัชนกที่ไม่ใช่ลักชนกนะครับ
สติกเกอร์ตุ๊กติ๊กดุกดิกมา100 บาท
100 บาทพี่กิตินารอด 1,000 บาทนะครับขอบคุณ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
มากนะครับ
กิตินารอดอีกแล้วเหรอ
คุณ เขาโอ้ยอาทิตย์ละพันเลยเหรอ
พี่กิตินารอดเนี่ยผมเอาชื่อเขาไป
ครับ
search เขาเป็นศิลปินที่วาดภาพสวยๆ
ใช่ใช่ใช่
วอร์ด
ขายได้เป็นแสน
เฮ้ยจริงๆอ๋อเหรอ
เอาของอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อนี่ของอาทิตย์ที่แล้ว
<laughs> โอ้ไอ้นบ
โอ้ยนบมึงเอ้ย
มึงมั่ว
อ๋อเหรอ
มึงบอกอย่างนี้มันก็เป็นพันคนแล้ว
อ๋อเหรอ โอ้
ครับก็ขอบคุณมากนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เขาใจดีมาตลอดอยู่แล้ว
ก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีอันใหม่ๆอยู่นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ
โอเคก็ มี
มีคนถามว่าสามท่านจะไปงานพี่แขกมากันไหม
คนนี้ไปคนเดียว
คนนี้ไปคนนี้ไป
คือเนื่องจากว่าเขามึงซื้อตั๋วทันไหมอ่ะ
ผมไม่ได้ซื้อไปกินฟรีได้ไหมล่ะ
อืม
ปัญหาคือเขามีโรงแรมมันมีค่าหัวไง
ใช่
ใช่
เขาก็จำกัดเฉพาะแฟนมีต
มันมี ที่นั่งอันจำกัด
แต่ว่า
แต่เขาจัดอีกรอบนี่เขาจะจัด
เดี๋ยวเราก็ทำแฟนมีตของเราแล้วกัน
อีกรอบนึง เอ้ย
จะมีใครมาแล้ว
จะมีใครมา
<laughs> จะมีใครมาแล้ว
กลัวอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เจอผมเฉพาะผมอ่ะได้แน่เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะมี
เออ อืม อืม
ที่นั่งให้สองคนนี้มันไปหรือเปล่านะแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็
อ่ะ
เขามีงานวันอังคารเนอะตั๋วเขาเต็มแล้ว
อ่า
เขาเปิดเล็กๆเปิดเล็กๆแต่ว่าเราก็พยายามเขาไปเจอแฟนมีตที่
อ่า
LA บ้างที่อิตาลีบ้างอะไรนะเผื่อกู
อืม
เหรอ
จะได้ไป
เหรออยากไปบ้างวะ วาสนาผู้ใดเนาะ
ผม มี
เฮ้ย
แฟนมิตร
กิตินารอดเป็นคนชัยนาท
ท่าน ท่านใด ไป ท่านใดไปเซี่ยงไฮ้ช่วงสิ้นเดือนตุลานะครับก็มานัดกินกาแฟได้นะครับ
ไปได้เหรอ งานเยอะไปได้เหรอ
ฮะ ตั๋วจองข้ามปี
อ๋อเหรอ
อืม ถ้าพี่ไม่ให้ผมไปเนี่ยพี่ต้องจ่ายค่าเท่าค่าตั๋วนะ
โอเค ครับก็คุยเล่นเบาๆบ้างก็ดีนะ
ครับผม
ดี
เนาะก็ดีเนาะ
ครับ
เส้นเลือดในสมองจะแตกเมื่อกี้นี้
แฟนมิตเรายังอีกไกลเพราะว่าเราแหมไปเทียบชั้นแบบนั้นไม่ได้นั้นเขาแบบเขารักข้างกัน
ครับ ครับ ใช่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 
เรามันไม่มีหรอกส่วนใหญ่ก็ นะไม่มา ตบเราก็ดีแล้ว
โอ้ยไม่เอา
เสร็จจากวันนี้ก็ไม่รู้ทัวร์จะลงขนาดไหนละ
ผักเอาหญ้ามาโยนใส่หน้าออฟฟิศเราหน้าสตูเราก็บุญแล้วครับ
ครับ เรา
ดีครับ
ก็จัดรายการด้วยแบบใจอยากจะพูดใจสะสมมาแล้วก็
ครับ
อืม
ครับ
มาอัดอั้น มาลงในวันนี้ให้กับ
ครับ
ครับผม
ร่วมกับท่านผู้ชมแต่ว่า
ครับ
ยังไม่ได้มีการทำมาหากินจริงๆอยากจะให้ทีมเขามีรายได้นิดหน่อยเนาะ
ครับ
อืม
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่ให้มาบริจาคนี้ก็ลำพังโอปอลก็ไม่พอค่ารถมาละ
ครับ
พอ มันยิ้มอยู่
<laughs>
ครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี